สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีธนูนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับผมนะฮะ ลัคนาธนูเนี่ย ดาวประจำตัวท่านเนี่ยก็คือดาวพฤหัสนะฮะ ทีนี้พฤหัสเนี่ย สถิตนะในวันนี้ภพที่4พันธุ อันนี้ได้เกณฑ์พิเศษนะครับ ขอโทษครับเกณฑ์พิเศษก็คือ ปทุมเกณฑ์พฤหัส4ทรงศัพท์แช่มช้อยนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะฮะดีงามเลยแหละนะฮะสำหรับธนูก็ทายมาหลายคลิปนะฮะ ธนูรายปีก็ทายมาแล้วนะฮะเพราะเป็นดาวปี อยู่ทั้งปีอยู่ถึงเมษาปี66นั่นแหละ นะครับได้พฤหัส4ยาวยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะต้นไตรมาสแรกของปีหน้าเลยแหละนะฮะเมษา นะครับ ทีนี้ ธนูเนี่ย ไปอยู่ที่อะไร อาจจะทายได้อย่างว่า ในช่วงปีนี้เจ้าชะตาเนี่ย จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับพันธุก็คืออาจจะญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน นะฮะพี่น้อง บ้านที่ดินรถยนต์เนี่ยคือพันธุทั้งหมดนะฮะเจ้าชะตาจะ ค่อนข้างจะไปเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ <coughs> นะครับผม เพราะอะไรเพราะการเงินก็คือดาวเสาร์นะฮะ อยู่ในราศีมังกรการเงินของท่านเนี่ยเป็นเกษตร อันนี้ทายว่ามั่นคงทายได้เลยว่ามั่นคงนะครับทายได้เลยว่ามั่นคง แต่เสาเวลาทับตรงไหนเนี่ย มักจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เหมือนกันไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแม้กระทั่งอยู่ในตนุรักษ์ตัวเองด้วยคนที่เป็นมังกรด้วย ก็คือทายทุกทายโทษทุกทายโศกให้ทายเสาอะไรประมาณนี้ นะฮะก็จะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของราศีธนูนะฮะ เงิน มั่นคงแต่คุณก็วิตกกังวลเกี่ยวกับเงินทองเนี่ยเพราะว่าเสาทับ การเงินอยู่ต้องขายสองอย่างดาวก็ดาวเรือนก็เรือนไปนะฮะเรือนคือการเงินเป็นเกษตรดาวก็ดาวเสาเสาทับก็วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินแต่เงินก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ อย่าขออย่างเดียวอย่าให้พระเสาร์เป็นกาลกินีนะ ฮะถ้าพระเสาร์เป็นกาลกินีเนี่ย อันนี้ลำบากเรื่องเงินเลยวิตกกังวลเพราะมันลำบากนะฮะเพราะมันลำบากอะไรพระเสาร์เนี่ยส่งกำลังถึงที่ราศีมีนนี่ 100% เลยนะฮะเทียบเท่ากับพระเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเอาพูดง่ายๆเทียบเท่ากับพระเสาร์อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าเป็นดาวดีก็คือ อาจจะใช้เงินช่วงนี้ ธนูปีนี้ต้องใช้ปีไม่ช่วงนี้ปีนี้ธนูอาจจะใช้เงินในการซื้อบ้านซื้อรถใหม่ให้พ่อให้แม่ซื้อที่ดินถ่ายทางนั้นได้ทางนั้นนะครับ แต่ถ้าตกทักษากาลีแล้วก็อันนี้นะฮะการเงินกาลีถึงอะไรถึงตนุรักษ์ถึงพันธุนะฮะ เสียเงินเสียทองให้กับทางบ้านเสียเงินเสียทองให้กับเรื่องที่ดินเสียเงินเสียทองให้กับ รถยนต์ก็ได้ ญาติผู้ใหญ่ต้อง เราต้องไปจุนเจือและ ตอบแทนบุญคุณญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ <coughs> นะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเป็นกาลีจะอยู่ในประมาณเนี้ยในช่วงปีนี้อันนี้ต้องทายเป็นปีก็ได้นะฮะเพราะว่าจะเป็นกรกฎาปีหน้าก็ต้องทายอย่างเงี้ยนะฮะในช่วง พฤหัสกับเสาร์ <coughs> นะครับ ทีนี้ มาดูดาวอังคารบ้างที่เป็นเกษตรนะฮะเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้เองนะฮะที่ราศีเมษราศีเมษก็คือปุตตะบุตรบริวาร ความยินดีนะครับผมเป็นเกษตร นะฮะ ทีนี้บุตรบริวารความยินดีเป็นเกษตรเนี่ยอันนี้ก็ทายว่าดีนะฮะทายดีนะครับผม แล้วอยู่กับใครอยู่กับสหัชชะ นะครับสหัชชะสังคมสิ่งแวดล้อม พี่น้องเพื่อนฝูง เป็นญาติก็ได้นะคะสหัชชะสหัชชะอยู่ร่วมกับความยินดีนะฮะ ก็อย่างที่เคยทายว่าในช่วงนี้เดือนนี้อาจมีความยินดี กับ สังคมใหม่ๆอาจได้เข้าสังคมใหม่ๆอย่างที่เคยบอกอะนะฮะเพราะว่าพอพระเสาร์ไม่เสียก็เอาเงินไปซื้อบ้านก็ได้ได้ไปอยู่ในสังคมใหม่ๆอันเนี้ยทายอย่างนี้นะฮะทายอย่างนี้เพราะว่า อันเนี้ยมันเป็นดาวปีเหมือนกัน45วันสำหรับพระอังคารราหูก็อยู่ปีกว่านะฮะ ราหู พระเสาร์ราหูพระฤหัสเสาร์เนี่ยก็ทายไปย้อนดูคลิปเดิมนะฮะทายละเอียดอยู่ตรงนั้นแล้วนะฮะสำหรับตรีเทพนะฮะ มนุษย์ยูก็ทายให้ละเอียดไว้อยู่แล้วเหมือนกันนะครับนะฮะก็ต้องทายนี้ย้อนความนิดหนึ่งนะฮะถ้าอยาก1 2 3 4ย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับมีละเอียดแล้วอันนี้จะ ค่อนข้างจะผ่านไปให้นิดหนึ่งนะฮะผ่านไปให้นิดหนึ่งเพราะว่า เท้าความเฉยว่าอยู่ประมาณนี้นะฮะที่จะสนใจก็คือดาวศุกร์อันนี้เดือนนี้อยู่ตรงนี้เดือนหน้าไปอันนี้เดือนนี้แหละที่จะถ่ายก็คือศุกร์นี่แหละนะฮะ ศุกร์คืออริอริเป็นเกษตรนะฮะอริเป็นเกษตรนะครับอริคืออะไรอริคือปัญหาอริคืออุปสรรคภาระหนี้สินอาการเจ็บป่วยที่ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ นะครับ พระศุกร์เนี่ย มาเป็นเกษตรก็ทายว่า แต่ก็ไม่มีอะไรไปอยู่กับเขาไง มีมฤตยูเนี่ย อันเนี้ยมฤตยูมาจากอะไรมาจากสหัชชะด้วยนะฮะถ้าจะเอาเรือนมาก็คือสหัชชะมาอยู่อริได้นะครับ แต่หรือจะเอาดาวมฤตยูเป็นหลักก็ได้ทายอาเพศนะฮะทายอาเพศ อาจมีปัญหาพลิกผัน เกี่ยวกับอริ นะฮะ พลิกผันเกี่ยวกับอริหรือ มีศัตรูคือเฮ้ยจากมิตรมาเป็นศัตรู ยังทายได้เลยนะฮะหรือ มีปัญหาภาระหนี้สินที่ พลิกคือมันไม่ใช่เรื่องหนี้สินหรอก แต่วันที่เกิดเป็นหนี้สินเช่น อยู่ๆขับรถไปอ้าวดับอ้าวเฮ้ยเสียเยอะ <laughs> ทำไงเฮ้ยยืมตังก่อนแป๊บนึงเพื่อน ภาระหนี้สินแบบพลิกผันเห็นไหมไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยแม่ไม่ได้บอกกล่าวกันเลยอยู่ๆมาอาจจะเป็นภาระหนี้สินก็มายืมเพื่อนมาจ่าย ค่าซ่อมแซมอะไรเงี้ยอย่างนั้นก็เป็นได้เหมือนกันนะฮะหรือ อาจมีอาการเจ็บป่วยในเดือนนี้ทายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะฮะทายได้อย่างนั้นเหมือนกัน นะฮะแต่อริเนี่ยไม่ใช่มรณะไอ้นี้เจ็บป่วยก็ รักษาก็คือป่วยไม่เยอะป่วยรักษาได้โดยง่ายอ่ะประมาณนี้ครับ <coughs> นะครับผม ทีนี้ ดาวที่อยู่ตรงเนี้ย มันทายอย่างนี้บางคนก็บอกว่าตรงจังบางคนบอกว่าไม่เห็นตรงเลยยอมรับครับเพราะอันนี้เป็นภาพรวมของเดือนกรกฎาคมแต่สาเหตุมันมีอยู่ หนึ่ง แต่ละคนทักษาอย่างเช่น บางคนก็อันนี้เป็นกาลีบางคนอันนี้เป็นสีฮะบางคนก็เหมือนกันเป็นกาลีเป็นสีเป็นเดชเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยสามารถพลิกผันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันฉะนั้น อย่างเช่นอ่ะเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะการเงินเป็นเกษตรลองเป็นสีดิปีนี้นี่ตังวิ่งเข้าจะว่า หาที่ไหนเก็บดีนะตังเข้าแบบว่าเข้าเยอะเลยอ่ะพระเสาร์ให้เยอะพระเสาร์เป็นสีเป็นเกษตรในดวงชะตา เป็นการเงินด้วยเงินวิ่งเข้าแบบว่าโอ้โหสบายอกสบายใจแต่พอเป็นกาลี เงินหาไม่ได้ เงินออกเป็น เขาเรียกไหลเป็นน้ำเลยเงินน่ะไหลออกแบบว่าไม่ลืมหูลืมตาเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่เหมือนกันแต่บริบทในปีนี้ไม่เหมือนกัน คำทำนายจะ เพี้ยนออกไปทันทีเลยและมีอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวเดิม แต่ละคนเกิดคนละวันคนละเวลา คนละลัคนาเกิดวันเดียวกันคนละเวลาก็คนละลัคนาและถึงจะดาวเดียวกันแต่ความหมายต่างกันลิบเลยใช่ไหม ดาวเดิมคุณอยู่ตรงไหนล่ะใช่ป่ะ พระเสาร์เนี่ยเกิดไปสัมพันธ์เนี่ยอย่างน้อยๆดาวจรก็คือพระฤหัสโดนแล้วถ้าเป็นดีเนี่ยตัวเองดีด้วยถ้าเป็นเสียเสียด้วยนะแล้วเดิมเกิดมีพระฤหัสอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ เท่ากับเดิน พระเสาร์เนี่ยส่งถึงจรส่งถึงเดิม นะฮะไม่รอดอันนี้ต้องเรียกว่าไม่รอดดีเนี่ยดีใจหายเลยร้ายก็แบบว่าอะไรกันเนี่ยอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะมีเดิมอยู่เนี่ยแต่ละที่มีเดิมนะฮะอย่างศุกร์เป็นเกษตรเนี่ย ลองพฤหัสอยู่ตรงนี้ด้วยสินะฮะพระศุกร์เป็นเกษตรทับพฤหัสเดิมป่วย แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะ ป่วยก็ป่วยไม่มากเพราะว่าเป็นอรินะหรือบางคนก็ มีปัญหาภาระหนี้สินหรือบางคนก็ เอ้ยมีปัญหากับพรรคพวกอะไรขึ้นมาแบบว่าไม่ใช่ปัญหาก็มีปัญหากันอ่ะไม่ลงรอยกันก็ทายอย่างนั้นได้ นะฮะ แต่ไฮไลท์เนี่ยผมบอกให้เลยว่าธนูเนี่ย อย่าให้ อาทิตย์หรือพุธเนี่ยเป็นกาลกินีนะเพราะว่า ช่วงนี้พุธสวยอาทิตย์สวยครับนะฮะพุธสวยมาดูพุธที่พุธคืออะไรพุธคือ ปัตตนิ คนรัก คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้านะฮะ อาทิตย์มาจากความสำเร็จ นะฮะพบ สุภะ มาสู่ปัตตนิ นะฮะสุภะมาสู่ปัตตนินะฮะ แล้ว ราศีกันเนี่ยก็พุธยังเป็นเจ้าเรือนราศีกันก็คือกรรมะการงานนี่ไฮไลท์เดือนกรกฎาคมไฮไลท์อยู่ตรงนี้ นะฮะ เอาคนรักก่อน คนรักเป็นเกษตร นะครับคนรักเป็นเกษตรนี่ท้าทายว่าคนรักมั่นคง นะฮะ อาทิตย์คือความสำเร็จ เป็นราชาโชคความสำเร็จได้มาโดยง่าย นะครับ ทีนี้หนุ่มๆคนไหนเนี่ยมองสาวไว้อะ ก่อนวันที่15กรกฎาคม ถ้าปากหนักนะ อดยาวเลยนะช่วงนี้ ต้องปากไวหน่อยไปบอกเขาสิคิดยังไง ไปบอกเขาสิว่ารู้สึกยังไง นะฮะ ความสำเร็จเป็นราชาโชค คนรักมั่นคงคุณไปบอกเขาช่วงนี้ นะฮะดาวท้องฟ้าเปิดแล้วเนี่ย นะขออย่างหนึ่งนะฮะอย่าให้กาลีเดิมสัมพันธ์ถึงนะฮะอย่าให้กาลีจรสัมพันธ์ถึงแค่นั้นแหละขอแค่นี้ขอแค่นี้แค่นั้นนะฮะ จะเกิดความสำเร็จคุณได้บอกรักเขาเนี่ย ผมว่าเขาตกลงเลยนะถ้าไม่มีเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกมาสักครู่นะ เพราะอะไรความสำเร็จเป็นราชาโชค ราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองสำเร็จโดยง่ายเอ่ยปากสำเร็จอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะฮะพุทธคือการติดต่อพุทธคือวาจาบอกเขาสิว่าชอบเขาบอกเขาสิว่ารักเขา นะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ เฮ้ยเราต้องเจียมเนื้อเจียมตัวใช่ถูกต้องจะไปบอกรักผู้ชายไม่ได้แต่ ส่งกระแสบอกเขาได้ไหมเฮ้ยอยากพูดอะไรแกพูดได้แล้วนะแกอย่ารอนานนะไอ้นี่ไอ้โง่ <laughs> ประมาณนี้ผู้หญิงด่ามาเลย <laughs> นะ ช่วงนี้ถ้าจะบอก หรือจะทำการค้าเนี่ย นะฮะจะชักชวนเขามาลงทุนเนี่ย บอกเขาสิ เขาพร้อมจะลงทุน จะขายของให้กับใครบอกเขาสิเขาพร้อมซื้อ นะครับนะฮะเขาพร้อมซื้อ ชวนใครลงทุนจะขายอะไรใครนะฮะจะบอกรักใคร นะฮะ รีบๆเลยก่อนที่อาทิตย์จะย้ายมาตรงนี้นะฮะเข้ามรณะอันนี้ไม่งามเลยนะอาทิตย์เข้าตรงนี้เรียกว่าความสำเร็จตกมรณะเสียหายความสำเร็จเสียหายนะครับต้องบอกก่อน15เนี่ยสักประมาณเนี่ยอย่าให้เกิน15กรกฎาคมเนี่ย นะ ไปบอกรักเขาบอกไปเลยโอกาสสำเร็จสูงมากเลยเนี่ยเพราะว่าเกิดความมั่นคงในเรื่องของปัตตานินะฮะ ความสำเร็จเป็นราชาโชคนิดๆหน่อยๆพูดจาไม่กี่คำความสำเร็จก็มาแล้วนะฮะ เนี่ยธนูช่วงเนี้ย นะครับอย่าให้มีกาลีมาสัมพันธ์ถึงอย่าให้สองดวงเป็นกาลีเนี่ย ถ้าไม่มีอย่างนี้แล้วเช็คดูไม่มีอย่างนี้แล้ว รีบบอก รีบบอกคนรักซะ รีบชวนเขามาลงทุนซะ จะขายอะไรเขาว่ารีบเจรจา ต่อรองอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ คุณยังเป็นสัญญาด้วยนะฮะสัญญาก็จะมั่นคงทำสัญญาดี ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าธนูจะมีการทำสัญญานะและไม่มีดาวร้ายมา สัมพันธ์ถึงสององค์นี้ก็ไม่เป็นดาวร้ายด้วยนะ เซ็นสัญญาช่วงนี้ ดีงามพูดได้เลยว่าดีงาม นะฮะจะบอกรักเอ่ย ชวนลงทุนสัญญาเนี่ยช่วงนี้บอกเลยนะฮะแค่อย่าให้มีดาวร้ายสัมพันธ์แค่สองดวงนี้ไม่เป็นกาลกินีนะ เฉพาะเดือนกรกฎาคมและอย่าให้เกิน15นี้นะ อย่าให้เกิน15นี้นะเพราะเดี๋ยวอาทิตย์เขาย้ายแล้วก็ตอนนี้ก็ความสำเร็จจากไปแล้วก็ทีนี้เหนื่อย นะเหนื่อยบอกให้เลยช่วงนี้ยังมีเวลาครับ15วันทำอะไรก็ทำนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม